งานหนักผีวันนี้แถมมีห่วงในยูโรป้าดูแล้วมี rotation แน่นอน สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับ เรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับ วันนี้ว่ากันที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ที่เซนต์เจมส์พาร์คระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านนะฮะทีมอันดับที่ 7 นะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าดูจำนวนเกมนะครับ แล้วก็แต้มเนี่ยยังคงมีลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ต้องการ 3 คะแนนในแมตช์นี้ เปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งงานนี้อย่างที่จั่วหัวไปเลยว่ามีห่วงยูโรปาลีกนะครับที่ต้องเอาแชมป์ให้ได้เท่านั้นนะครับในเกมที่จะกลับมาเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับโอลิมปิกลียงนะครับที่เกมนัดแรกไปพลาดท่านะครับนำอยู่ 2-1 แล้วก็โดนตีเสมอ 2-2 ทำให้ทุกอย่างกลับมาเท่ากัน เพราะว่ากฎนั้นไม่มี away goal นะครับในเรื่องของสภาพทีมไปกันเลยนะครับที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับก่อนที่เรื่องของตัวผู้เล่นนะครับผู้จัดการทีมเลยครับที่จะไม่อยู่ครับเพราะว่าป่วยนะครับ admit โรงพยาบาลครับสำหรับเอ็ดดี้ฮาวนะครับกุนซือใหญ่มือดีของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับก็วันนี้จะคุมทัพโดยนะครับทีมงาน 2 คนนะครับนั่นก็คือเจมส์ทินดัลนะครับแล้วก็แกรมโจนส์นะครับซึ่งก็จะเป็นผู้ช่วยของเอ็ดดี้ฮาวครับแล้วก็ First Team Coach หรือว่าโค้ชทีมชุดใหญ่ตามลำดับที่จะร่วมมือกันทำทีมในแมตช์นี้นะครับถามว่าส่งผลมากไหมนะครับตอบสั้นๆได้เลยว่าถ้าหน้างานมันไม่ได้ผิดเพี้ยนจนต้องแก้เกมเยอะนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าหัวคิดใครก็หัวคิดมันนะครับหรือว่าจะมีการโทรกันจากโรงพยาบาลไหมอันนี้การแก้เกมก็คงจะไม่เปลี่ยนถ้าเกิดว่าการตัดสินใจหน้างานนั้นเป็นของเอ็ดดี้ฮาวที่ชมเกมที่โรงพยาบาลแล้วก็โทรบอกอะไรประมาณนี้นะครับผมจินตนาการไปเนาะนะครับก็ส่วนเรื่องของฝีไม้ลายมือการทำงานนะครับความเข้าขารู้ใจผมว่าไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างคนแรกนะครับอย่างเจมส์ทินดอลนะครับต้องบอกว่าเป็นทั้งผู้ช่วยของเอ็ดดี้ฮาวนะครับเมื่อครั้งที่ยังทำงานร่วมกันเมื่อ 17 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยเป็นผู้ช่วยนะครับของเอ็ดดี้ฮาวตอนที่อยู่กับบอร์นมัธนะครับแล้วก็ช่วงปี 2008 นะครับร่วมมือกันช่วยทำให้ทีมเนี่ยนะครับรอดพ้นจากการตกชั้นไปสู่ Conference League นะครับ Conference เลยนะครับเกือบจะหลุดจาก League 2 หรือว่า Division 3 เดิมไปแล้วนะครับแล้วก็เรียกว่าเส้นทางก็ร่วมงานด้วยกันมา แล้วก็มีการแยกย้ายกันนะครับ เพราะว่าอย่างตอนที่เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยตกลงที่จะยกเลิกสัญญานะครับแยกทางกับทางสโมสรนะครับทางทินดอลเนี่ยก็ได้รับสัญญาคุมทีมนะครับคือแต่งตั้งแทนเลยในเมื่ออยู่ร่วมกันร่วมงานกันมานานครับแต่ปรากฏว่าผลงานไม่ดีนะครับแล้วก็โดนปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมไปตามระเบียบน่าจะช่วง เดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับแหมคนมันคุ้นเคยนะครับเคยร่วมงานกันนะครับในปีเดียวกันนั่นเองนะครับช่วงเดือนมีนาคมนะครับเขาก็ได้กลับมาหวนกลับมาร่วมงานนะครับกับทางเอ็ดดี้ฮาวในตำแหน่งเดิมก็คือผู้ช่วยโค้ชเพียงแต่ว่าเปลี่ยนสโมสรครับเป็นสโมสรที่ใหญ่ขึ้นจากบอร์นมัธเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองนะครับขณะที่แกรมโจนส์นะครับคนนี้เส้นทางก็คล้ายกันก็เคยร่วมงานกันกับเอ็ดดี้ฮาวนะครับแล้วก็ ผู้ช่วยของเอ็ดดี้ฮาวมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าคราวนี้ก็โยกมาอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ดีกรีเนี่ยนะครับเคยเป็นถึงทีมงานสตาฟโค้ชของแกเรตเซาเกตนะครับให้กับทีมชาติอังกฤษชุดสู้ศึกยูโร 2020 มาแล้วนะครับฉะนั้นดูแล้วเนี่ยต่อให้เอ็ดดี้ฮาวไม่อยู่ข้างสนามนะครับแต่ว่าแหมเนื้อหาสาระคอนเทนต์นะฮะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับแท็กติกของเกมเนี่ยยังไงไม่ลดความเข้มข้นลงอย่างแน่นอนสำหรับเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับส่วนตัวหลักนะครับแน่นอนว่าพร้อมลงนะครับโดยเฉพาะดาวยิงที่รอลงซันโวอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับดาวยิงทีมชาติสวีเดนนะครับยาคอบเมอร์ฟี่ฮาวิบาร์นส์อันนี้พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับส่วนแอนโทนีกอร์ดอนเอาจริงๆผมชอบคนนี้มากนะครับแล้วก็กลัวมากเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเป็นข่าวดีที่กอร์ดอนเนี่ยแม้ว่าจะกลับมาซ้อมแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะยังไม่สมบูรณ์พอที่จะลงเล่นในเกมนี้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสภาพทีมคร่าวๆของนิวคาสเซิลครับไปเน้นกันที่ manchesterunited กันว่าเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เสมอกับลียงมานะครับแล้วก็เป็นข่าวจนทำ EP เมื่อวานที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับองเดรโอนาน่าเนี่ยนะครับหลายคอมเมนต์นะครับก็บอกว่ากลัวจะเป็นแค่ rotation นะครับก็คือการพักก็คือมันต้องหมุนทั้งทีมอยู่แล้วแต่ยังไงเนี่ยนะครับก็คง เลี่ยงไม่ได้แหละว่าคือมันก็ถูกต้องแหละที่จะต้องมีการ rotation ในเกมนี้เพราะว่าโฟกัสตอนนี้เนี่ยแมนยูคงจะเทไปที่ยูโรปาลีกมานานแล้วแต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าอโมริมเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้มันก็โฟกัสกันมาตั้งแต่โซเซียดัดแล้วแต่ว่าผลงานในลีกเนี่ยมันก็สำคัญเขาก็รู้ว่าแฟนบอลคงจะทนเห็นทีมนะครับแพ้แพ้แพ้เสมอแพ้นะครับอย่างเดียวแล้วก็ถือซะว่าไอ้3ทีมนั้นมารอตกชั้นไปแล้วและฉันจะเล่นแบบไหนก็ได้เนี่ยมันก็ดูจะใจร้ายกับแฟนบอลไปหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะต้องมีแนวโน้มว่าจะใจร้ายอีกเกมหรือเปล่านะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะมีการหมุนกันหลายตำแหน่งมัทไทส์เดลิกนะครับเซนเตอร์แบ็กตัวหลักที่กลับมาเล่นได้ดีเหลือเกินนะครับก็ด้านยังไม่น่าจะพร้อมสำหรับแมตช์นี้นะครับทำให้เซนเตอร์แบ็กตัวกลางนะครับอาจจะเปลี่ยนปรับมาใช้วิกตอร์ ลินเดเลิฟนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งข่าวดีนะครับก็คือคอบบี้เมนูนะครับอันนี้ไม่รู้แฟนๆจะมองเป็นข่าวดีไหมเพราะว่าเจ้าตัวก็ยังคงตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทีมไม่ได้นะครับแต่ว่าลงมาโชว์ฟอร์มได้ใช้ได้เลยนะครับในเกมนัดล่าสุดแล้วก็มีแนวโน้มนะครับที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในแมตช์นี้โดยที่จะลงมาแทนที่กัปปิตันนะครับอย่างบรูโน่เฟร์นันส์เลยนะครับเพราะว่าแกเตะหนักไม่พักนะครับแบกทีมหลังจะหักอยู่แล้วก็อาจจะสมควรที่จะได้พักบ้างในแมตช์นี้นะครับอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าจะจัดทีมออกมาอย่างไรในกรณีขององเดรโอนาน่านะครับก็เรียกว่าลือกันให้แซดเลยนะครับไปกันทุกสื่อทุกสำนักนะครับว่าวันนี้เนี่ยโดน drop แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ rotation ไม่ว่าจะเป็นการให้โอกาสกับอัลไตบายินดีการ drop ให้เจ้าตัวได้เรียนรู้ความผิดพลาดของตัวเองนะครับไม่ว่าจะสาเหตุไหนแต่ดูแล้ว drop แน่ๆเดี๋ยวก็ต้องรู้กันแหละครับว่าสักประมาณ1ชั่วโมง15นาทีก่อนเกมเนี่ยนะครับโอนาน่าจะถูก drop จากทีมจริงหรือเปล่านะครับอ้าวไปจัดทีมกันเลยดีกว่านะครับทีมที่คาดว่าจะจัดทัพนะครับในระบบ 3-4-3 ลงในแมตช์นี้ครับผู้รักษาประตูนะครับอัลไตบายินดีนะครับส่วนแนวรับนะครับจากขวานะครับไปซ้ายเลยนะครับนุซามัสราวีนะครับวิกตอร์ลินเดเลฟแล้วก็เลนี่โยโรนะครับส่วนวิงแบ็กครับดิโอโกดาโลทางขวาครับคู่กลางเป็นมาเนลอูกาเต้ออกสตาร์ทคู่กับคอบบี้เมนูโดยจะพักบรูโน่เฟนันส์กัปตันทีมนะครับแล้วก็วิงแบ็กซ้ายพาทริกดอกูก็ต้องลงต่อไปแหละครับส่วนข้างหน้าครับอาจจะออกมาแนวนี้อเลฮันโดรกานาโชทางกราบขวานะครับโจโชเซ็กซี่นะครับก็ลงเป็น false nine เป็นกองหน้าตรงนั้นนะครับปักไว้ก่อนส่วนทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเมสันเมาส์นะครับซึ่งเป็นระบบเป็น position ที่สร้างชื่อให้กับเขาตั้งแต่ตอนที่อยู่กับเชลซีและอย่างที่ผมวิเคราะห์มาตลอดนะครับว่าถ้าเขาสมบูรณ์ก็น่าปั้นน่าลองทำไมกลับไปเป็นผอ.โรงพยาบาลอีกก็น่าลองเหมือนกันเพราะว่าเล่นได้ตามโจทย์ตามแท็กติกของรูเบนอโมริมมากที่สุดเลยนะครับกับหมายเลข 10 คู่แดนบนนั่นเองนะครับตราบใดที่ยังไม่ได้มาติอุสคุนย่ามาอย่างที่เป็นข่าวแบบหนาหูเลยนะครับก็ต้องใช้เมสันเมาส์ไปก่อนแหละเพราะว่าเรื่องนั้นคงต้องไปรอกันในช่วงซัมเมอร์นะครับฉะนั้นเนี่ย ดูจากการจัดทัพในเกมนี้เนี่ยนะครับถ้าวิเคราะห์ในตำแหน่งของคอบบี้เมนูนะครับถ้าจัดแบบนี้จริงๆอูกาเต้กับเมนูนะครับของแถมที่ได้มานะครับนั่นก็คือจะได้เกมรับคือเมนูเนี่ยอาจจะไม่ได้รับจ๋าแต่ช่วยเล่นเกมรับได้ดีกว่าบรูโน่ผมว่าอย่างนั้นนะคู่กับอูกาเต้แต่ปัญหาครับคือการสร้างสรรค์เกมรุกจากแดนกลางโอเคนะครับคอบบี้เมนูตอนที่ช่วงฟอร์มดีๆช่วงที่ไม่โดน second season syndrome ใช่ไหมแล้วก็อาการบาดเจ็บเล่นงานเนี่ยเจ้าตัวก็เป็นคนที่ช่วยแก้ press ได้ดีออกบอลดีจ่ายบอลดีแล้วก็ออกแนวจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกมากกว่าจะมาเล่นเกมรับด้วยฉะนั้นเนี่ยนะครับด้วยคุณสมบัติเนี่ยพอทดแทนได้อยู่แต่ถามว่าทดแทนแนบสนิทเทพแบบบรูโน่ไหมก็ต้องบอกว่าคนละสไตล์แล้วก็ไม่น่าไปถึงขั้นนั้นนะครับก็ถือซะว่าให้ลองพิสูจน์ตัวเองดูนะครับว่าถ้าลงในบทบาทที่ดูแล้วมันคลิกกับตัวเองมากกว่านะครับมันจะโอเคไหมแต่งานนี้ไม่หมูแน่นอนนะครับยิ่งกว่าไม่หมูก็คือยากเลยเพราะว่าการไปปะทะ battle กับกองกลางของนิวคาสเซิลนะครับที่มีทั้งโชลินตันนะครับแล้วก็มีทั้งกีมาไรส์เนี่ยไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนนะครับเผลอๆเนี่ยชุดนี้นี่คือแน่นปึกจนกลางแมนยูเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้เลยในคืนนี้นะครับฉะนั้นก็ต้องดูแบบทำใจกันไปประมาณหนึ่งละนะครับฉะนั้นเนี่ยดูแล้วด้วยเกมรุกที่แม่ยิง2ประตูได้กระบุญแล้วนะครับดันไม่ชนะกลับมานะครับแล้ววันนี้เนี่ยจะหมุนทีมด้วยนะครับให้ฝากความหวังกับบรรดาตัวสำรองที่ rotation บอกเลยว่าไม่แพ้เนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะครับถ้ากลับออกมาด้วยผลเสมอได้ถือว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายกับการบุกไปเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในสภาพทีมที่ต้อง rotation ในสภาพทีมฟอร์มนี้และณปัจจุบันที่เป็นอยู่นะครับก็มองว่า หวังเสมอเนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะครับถ้าจะได้กว่านั้นเนี่ยเป็นข่าวใหญ่เซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะครับก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับว่าทีมเรามาถึงจุดนี้เหรอนะครับมันถึงตั้งนานแล้วนะครับอ่ะก็สรุปครับมองว่าลุ้นเสมอนะครับถ้าแพ้ก็ออกมาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับจากสิ่งที่เราได้พบได้เห็นนะครับแล้วก็ดูว่าน่าจะต้อง rotation เพื่อเกมยุโรปกลางสัปดาห์ต่อไปนะครับอ่ะก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับการพรีวิวเกมพรีเมียร์ลีกคืนนี้ของ manchesterunited นะครับยังไงถ้าชอบการนำเสนอของช่องผมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เป้งจิรายุจับบางด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ